สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากจะพูดถึงทีมฟุตบอลทีมหนึ่งในโลกของฟุตบอลสมัยนี้ลิเวอร์พูลต้องเป็นหนึ่งในสโมสรที่ติด ห้า อันดับแรกบนโลกฟุตบอลใบนี้ที่มีแฟนบอลเยอะที่สุด ซึ่งฤดูกาลใหม่นี้นะครับลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เจอร์เก้นคล็อปได้ลาออก แต่เขายังทิ้งนักเตะฝีเท้าเยี่ยมทั้งหลายที่คล็อปได้ขัดเกลามาระดับหนึ่งเอาไว้เป็นมรดกให้กุนซือใหม่อย่างอาร์เน่ สล็อตลิเวอร์พูลนะครับเริ่มเกมปรีซีซั่นที่อเมริกาด้วยผลงานเข้าตาแฟนบอลในเชิงสกอร์ เอาชนะเรอัลเบติสไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะอาร์เซนอล สองประตูต่อหนึ่งชนะแมนยู สามประตูต่อศูนย์กลับมาอุ่นเครื่องที่แอนฟิลด์เอาชนะเซบีย่า สี่ประตูต่อหนึ่งและเสมอลาสพามัสไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ซึ่งเราก็ได้เห็นอะไรมากขึ้นกับเกมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของอาร์เน่ สล็อตฟุตบอลสไตล์สล็อตยังมีแนวเดิมๆของคล็อปอยู่อาจจะมีแตกต่างกันในรายละเอียดการ pressing ยังคงได้เห็นแต่ที่ได้เห็นคือในยุคคล็อปนะครับการ pressing ผู้เล่นลิเวอร์พูลจะเข้าไปรุมสกรัมฝ่ายตรงข้ามที่ได้บอลแต่ยุคของสล็อตการ pressing จะมีส่วนหนึ่งกระจายประกบคู่ต่อสู้อยู่ใกล้ๆกับลูกบอลเพื่อปิดแนวทางการส่งบอลของผู้ที่ถูก press อยู่ส่วนแดนหน้านะครับเล่นกันเป็นระบบมากขึ้นไม่ได้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวอย่างเดียวในการตะลุยสู่แดนหลังของคู่แข่งอีกอย่างที่สัมผัสได้นะครับมีการใช้กองกลางแนวรับถึงสองคนเพื่อช่วยกันหยุดเกมบุกคู่ต่อสู้และเมื่อตัดบอลได้ก็จะทำการเปิดเกมรุกที่รวดเร็วด้วยเหตุนี้เองนะครับทำให้กองหลังเล่นกันได้ง่ายขึ้นและทำให้เสียประตูค่อนข้างยากสิ่งที่แฟนเดอะคอปรอลุ้นนะครับคงเป็นเรื่องตลาดนักเตะที่จี้ไปยังตำแหน่งกองกลางตัวรับหรือหมายเลขหกซึ่งข่าวกับมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับจบลงแล้วเพราะนักเตะนะครับมีความผูกพันกับสโมสรเรอัลโซซิดัดจนไม่อยากได้รับความเกลียดชังจากแฟนบอลและปฏิเสธลิเวอร์พูลไปในที่สุดอาร์เน่อ สล็อตนะครับคุมทีมจริงจัง สี่ นัด หงแดงยัดเยียดความปราชัยให้เรอัลเบติส อาร์เซนอล แมนยู และเซบีย่าคว้าแชมป์อุ่นเครื่องอย่างน่าเกรงขาม รูปแบบการเล่นชัดเจน เกมรุกวูบวาบ ดุดัน น่ากลัว กระทุ้งประตูรวมกันถึง สิบ ลูกเน้นๆ นี่ขนาดยังไม่ได้ผู้เล่นใหม่นะครับ หากได้มาร์ตินซูบิเมนดี้มาเป็นหมายเลขหกคนใหม่ คิดว่าพวกเขาจะน่ากลัวมากขนาดไหนพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่กำลังจะเดินทางมาถึง หากหงแดงไม่สามารถคว้านักเตะเข้ามาเสริมในตลาดรอบนี้ได้ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะยังไงเสียแล้ว ผลงานของอาร์เน่ สล็อตในช่วงปรีซีซั่นก็น่าจะทำให้แฟนหงเบาใจได้ไม่มากก็น้อย และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ